สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้การใช้ .NET หก Minimal เอ พี ไอ นะครับ ทำเป็น JSON Web Token ทั้ง Authentication และ Authorization เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมสร้างโปรเจกต์ก่อนแล้วกัน แปะตามนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ใต้คลิปเนี่ย เราสร้างเป็น Minimal เอ พี ไอ ธรรมดาจะไม่มี Authentication แต่ว่าเราจะต้องเพิ่มเข้าไปทีหลัง เข้าไปแล้วเดี๋ยวแพ็กเกจที่ต้องใช้ก็คือ .NET Add นะฮะ แพ็กเกจตัวนี้ไป จะเป็น authentication ด้วย JWT JWT bearer นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง JWT ก่อน เดี๋ยวมาดูมีเว็บชื่อ เจ ดับเบิลยู ที ดอท ไอ โอ นะผมเปิดมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะใช้โทเค็นที่ผมมีอยู่แล้ว โทเค็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ ไม่เคยทำมาก่อนเดี๋ยวให้เราดูโทเค็นคือบัตรผ่าน ในนี้มันจะมีข้อมูลที่ สามารถแสดงเป็น ออกมาแบบนี้ได้ ในกรณีนี้ โทเค็นของผมมีข้อมูลว่าเป็นแอดมินนะฮะ แล้วก็มี role เป็นแอดมินกับ dev นี่คือข้อมูลที่ผมมี มี exp คือ expire date เราสามารถ ตัวเนี้ย จากด้านขวามือจะมี header ว่าเราใช้อัลกอริทึมในการ encryption อะไรหรือ type เป็น JWT แล้วก็มีส่วนนี้เป็น secret ฉะนั้นคนที่ได้โทเค็นไปได้บัตรผ่านไป ก็คือ front end front end จะกลับมาขอ ขอข้อมูลขอใช้ เอ พี ไอ แล้วก็ต้องแนบโทเค็นมา เราจะ verify ได้ยังไงว่าเฮ้ยอันนั้นมันมีบัตรผ่านของแท้นะ เราก็เอาไอ้โทเค็นเนี่ยมามา verify กลับมาโดยใช้ตัว secret เนี่ยอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูนะค่าที่ต้องใช้หรือทำงานจะต้องมีอะไรบ้าง ผมใช้ Visual Studio Code ในการจัดการโค้ดตัวนี้ เดี๋ยวผมจะตัดแปะมาเลยแล้วกัน เดี๋ยวตรงส่วน App Setting เนี่ยผมขอเซตค่าก่อนนิดนึงตัว App Setting อ่ะเดี๋ยวมาดูครับ จะมี Issuer ผมใช้เป็น localhost audience key key ตัวนี้ที่บอกว่าเป็นความลับที่ต้องเก็บไว้การเอามาใส่ในตัว App Setting จริงๆไม่ถูกต้องนะ แต่นี่เป็นการเขาเรียกตัวอย่าง ก็เพื่อความง่ายผมใส่ในนี้เพื่อจะเปลี่ยน เช่นว่าเมื่อกี้ผมเปลี่ยนค่าด้านขวามือเนี่ย ด้านซ้ายมือเปลี่ยนนิดนึง ตัวนี้มันคืออะไร ถ้าเราดู verify signature เนี่ย มันจะใช้ เอช เอ็ม เอ อะไรเนี่ย ห้าหนึ่งสอง ก็คือตัวนี้นี่คืออัลกอริทึมในการ เข้ารหัส เสร็จแล้วเอา header กับ payload header ก็คือส่วนนี้ header ข้อมูลในของ header แล้วก็ข้อมูลของ payload ก็คือข้อมูลตรงล่างนี้ payload ก็เป็นข้อมูลของเรา ก็เหมือนข้อมูลในบัตรประชาชนเนี่ย บอกว่ามีบ้านที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ แต่การที่จะดูว่าบัตรประชาชนของแท้ไหมเนี่ย มันเป็นที่ secret นะ ถ้าเราใช้ secret sign verify กลับเราก็สามารถเช็คได้ แต่ห้ามหลุดนะฮะ ตัวอย่างสมมติผมลบ ตรงนี้ไป ปุ๊บไอ้ค่าโทเค็นก็เปลี่ยนกันนะฮะ ค่าโทเค็นจะเปลี่ยนตามตัวนี้ ผมตอบ yes ตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวมาดูที่โปรแกรม .cs นะฮะ จะเห็นว่า เดี๋ยวผมลบโค้ดที่มันรกๆออกไปก่อน เอาคอมเมนต์ออกไปก่อนนะฮะ แล้วก็เอาส่วนที่ไม่ได้ใช้ตัวนี้มัน weather forecast ผมลบทิ้งไปเลย แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวผมทำ เอ พี ไอ ให้ใหม่ record เดี๋ยวผมสร้าง record ของผมเอง เดี๋ยวผมจะใช้วิธีก๊อปก๊อปแปะนะ <laughs> เพราะว่ามันถ้าพิมพ์นี่เป็นชั่วโมงนะถ้าต้องพิมพ์ ผมจะมี login request นะฮะ เดี๋ยวผมย่อนี้ก่อน login request เดี๋ยวอธิบาย เอ พี ไอ ที่จะต้องมีก่อนปั๊บตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีหลายอันนะที่มันจะไม่ได้ using มา เดี๋ยวผมขอ copy จากข้างบนเลยแล้วกัน จริงๆ เราค่อยๆ เพิ่มทีละตัวก็ได้นะ control dot ไปเรื่อยๆแต่ว่าเสียเวลาอะไรนี้ ผมเพิ่มเข้ามาข้างบนเลย จะได้ไม่ต้อง control dot หลายรอบนะครับ เดี๋ยวโค้ดก็เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งที่จะต้องใช้ อ่า ตรงนี้ผมมี เอ พี ไอ อันนึง slash เนี่ยไม่ต้อง authent authentication เนี่ย ถ้าผ่านมันจะแสดงคำว่า authenticated แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติม จะมีส่วนของ token นะเราจะแกะโทเค็นมาข้อมูลที่อยู่ในนั้นนะที่ที่ผมทำให้ดู เดี๋ยวผมย่อให้ดูกัน ตรงนี้ครับข้อมูล ไอ ดี subject given name family อะไรพวกนี้ข้อมูลพวกนี้สามารถดึงมาใช้ได้ แล้วส่วน role เนี่ยเป็น format ของ .NET นะฮะ ถ้าเรากำหนด role ตรงนี้เราสามารถมา verify ผ่านตัวนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ เอ พี ไอ ตัวแรกไม่ต้อง authent เอ พี ไอ ตัวที่สอง slash authent ก็คือต้อง authorize ก็คือต้อง login ก่อน แต่จะ role ไหนก็ได้ ขอให้ login มา แล้วก็เราใช้ เอช ที ที พี context ในการแกะตัว claim นะฮะ ตัวนี้ก็ inject เข้ามา ฉะนั้น context user find first id ถ้าเจอ ไอ ดี ปุ๊บ ก็ได้ตัว ไอ ดี ออกมา ถ้าเจอ ถ้าจะหา name identifier ตัวนี้ก็คือเป็น login name นะ แล้วก็ given name ก็คือชื่อชื่อจริงนะครับ ชื่อจริงของแอดมิน แล้วก็นามสกุลแอดมิน ก็มาใส่ตัวแปรพวกนี้ หลังจากใส่ตัวแปรพวกนี้แล้วก็ return เป็น result OK authenticated หลังจาก authent แล้วจะได้ information ได้จาก claim โดยวิธีนี้นะฮะ ก็ก๊อปไปใช้เลย ส่วนกรณีเราจะใช้ role ยังไง เราใช้ role ตรงนี้ฮะ เช่น admin หนึ่ง จะต้องมี role admin เท่านั้นถึงจะเข้าผ่าน เอ พี ไอ ตัวนี้ได้ แล้วก็จะ return คำว่า administrator อันนี้ก็เป็น เอ พี ไอ get แบบง่ายๆ เพื่อพิสูจน์ฮะว่า role เราถูกไหม หรือ map get dev หนึ่ง แล้วก็ developer Developer หนึ่งต้องมี role developer หรือ developer สอง ตัวนี้เป็นทั้ง admin แล้วก็เป็น developer ด้วยนะถ้าถ้าดูตัวนี้ เรายังไม่ได้ทำการ add อะไรที่เกี่ยวกับ authentication เลยนะฮะ Swagger Gen ตัวนี้ต้องใส่ parameter เพิ่มนะ เดี๋ยวผมจะแทนที่โค้ดส่วนนี้นะฮะ ด้วยตัวนี้ add Swagger Gen ครับ อ่า ตรงนี้คงไม่อธิบายนะ ก็คือมันจะ gen document แล้วก็สามารถแนบโทเค็นได้ จะเป็นแบบ bearer token ไป อันนี้ หลักๆคือแค่นี้ที่ส่วนของ Swagger แล้วก็ส่วนที่ต้องเพิ่มก็คือส่วนของการ authentication และ authorization นะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ ส่วนถัดมาก็คือ add authentication แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเอ่อ J W T bearer แล้วก็ add J P เอ่อ J W T bearer แล้วมี option ของมัน สิ่งที่ใช้คือ issuer audience แล้วก็ key นะนี่คือส่วนสำคัญที่ต้องใช้ แล้วก็ตรงนี้มีการบอกว่าเราจะ verify อะไรบ้าง issuer audience แล้วก็ มีการ validate issuer signing key เราต้อง validate พวก key ที่ใช้ในการ sign แล้วก็มี validate lifetime นี้ให้เป็น false ก่อน เพราะว่าตัวนี้ดูว่าวันหมดอายุนะก็คือว่า key เนี่ยข้อดีคือว่ามีมีวันหมดอายุ พอมันใช้ได้แป๊บเดียวฮะแล้วก็ใครขโมยไปได้ก็เอาไปใช้งานไม่ได้เพราะหมดอายุก่อน แต่เนื่องจากเป็น development เราจะไม่ verify ตัวนี้ เพราะเดี๋ยวมันหมดอายุแล้วมันใช้ไม่ได้ แต่ว่าถ้า production ให้ตัวนี้เป็น true นะฮะ แล้วก็ add authorization อันนี้คือสิ่งที่ที่มันทำอ่ะ ตามสไตล์ .NET มัน add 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 ต่อไปก็เป็นส่วนของ use ให้ผมไล่ให้ค่อยให้ดูว่าเราจะต้องเพิ่มอะไรไปบ้าง โอเค แค่นี้น่าจะใช้งานได้มั้งฮะคิดว่า เดี๋ยวเราลองดูฮะ โค้ดไม่มี error แล้วก็ลองดู run ลอง run แบบไม่มี debug นะ เดี๋ยวจากหน้านี้อ่า hello ขึ้นมาแล้ว อ่านี่หน้า Swagger เมื่อกี้ที่เราส่วนไอ้ตรง Swagger Gen เนี่ยมันจะมี authorize เพิ่มเข้ามา เราสามารถใส่ตัว token ได้นะครับ แล้วก็ ยังไม่มี login อ่าเดี๋ยวเรา ทำตรงนี้ก่อน เราเอาโทเค็นตรงนี้ที่เราทำขึ้นมาเองเนี่ย เอาไปทดสอบได้ สมมุติผม copy ตรงนี้มาจนถึงตรงนี้ Ctrl C copy แล้วก็ authorize เราแปะมาเลย บางตัวอย่างในเว็บมันอาจจะต้องใส่คำ bearer ไว้ข้างหน้าแล้วเว้นวรรคนะฮะ แต่นี่ผมใส่อย่างนี้ได้เลย ทำการ authorize close อันนี้เหมือนกับเราทำการ login เสร็จแล้ว แล้วก็ทำการ แนบโทเค็นตอนใช้งาน เดี๋ยวมาดู authent ตรงนี้ก่อน try it out execute Return สองร้อยเนี่ยฮะ authenticated ไอ ดี อ่าเดี๋ยวเราไปดูเมื่อกี้ที่เราทำนะตอนนี้ authenticated ไอ ดี นี่คือแกะโทเค็นมา name เป็น admin given name super นามสกุล user เนี่ย super user ฉะนั้นตอน authentication ผ่านแล้วต่อไปเป็น authorization เดี๋ยวเราดูกลับไปดูนิดนึง เราบอกว่าตัวนี้เป็น admin อย่างเดียว ฉะนั้นหน้า admin ต้องเข้าได้นะ เอ พี ไอ ของ admin slash admin หนึ่ง เดี๋ยวเราดูนะ admin หนึ่ง administrator ถูกต้อง แต่ว่าถ้าเราเป็น dev ถ้าเข้าหน้า dev เข้าได้ไหมหน้า dev มันจะขึ้นเอ่อ สี่ศูนย์สาม เนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการใช้ เมื่อกี้ สี่ศูนย์หนึ่ง มันยังไม่ล็อกอินนะ อันนี้ สี่ศูนย์สาม ก็คือเราไม่สามารถเข้ามาใช้ resource ตัวนี้ได้ เพราะเราไม่มี role นี้ เดี๋ยวเรามาดูถ้าเกิดเราจะแก้ตัว dev สอง dev สองเป็นแอดมินก็ได้ เป็น dev ก็ได้ เดี๋ยวเราดูนะฮะฉะนั้นตัวไหนตัวนี้เข้าได้ เหลือ dev เข้าไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเราเพิ่มแอดมินเนี่ย เราเพิ่ม dev ให้มันเพิ่ม role dev ฉะนั้นโทเค็นตัวนี้เรา copy ไปใช้บัตรผ่านเนี่ย เรา gen มาแล้วด้วย secret ของเรา เรา authorize ใหม่ log out แปะอ่ะ close เมื่อกี้ที่บอกว่า dev dev หนึ่งเขาไม่ได้ กลางมาดูอ่า execute ใหม่ อ่า developer เข้าได้แล้ว response body สองร้อย อันนี้จะเห็นว่าเราสามารถทำการล็อกอินได้แล้วก็ verify role ได้ แล้วก็สามารถทำแอปพลิเคชันที่มีการจัดการเรื่อง role ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำระบบล็อกอินยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมขอ copy code มันยังขาดโค้ดในการล็อกอินนะฮะ โค้ดล็อกอินยาวนิดนึง แปะเลยแล้วก็อธิบาย ในการล็อกอินขึ้นมานะครับ โอเค ตอนนี้เนื่องจากไม่มีการดึง user จากฐานข้อมูลจริงๆนะเป็นการ hard code ผมจะบอกว่าเนี่ยถ้า user ไม่เท่ากับ admin แล้วก็ password ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย เดี๋ยวผม reload กัน ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ให้มันเด้งออกไปเลย unauthorized นะครับ แล้วตัวนี้ claim claim คืออะไร claim ก็คือ information ที่ตรงนี้ว่า ไอ ดี admin อะไรพวกเนี้ยที่ที่ระบุไว้ตรงนี้ เราก็สามารถสร้าง claim แล้วก็ add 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 ไป add claim ไป อยากได้อะไร username ข้อมูลพวกนี้เดี๋ยวไปดูใน document ได้ เอาตัวนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ เราสามารถ add ตรงๆนี้ก็ได้ หรือใช้ค่าที่มันมีมาให้แบบมาตรฐานตอนนี้ก็ได้ ถ้าเรารู้ว่ามันควรจะเขียนแล้วก็เขียนอย่างนี้ก็ได้ แต่แล้วเพิ่ม role อ่า role ในระบบตอนนี้ผมเป็น admin dev นะฮะ เป็น array มา เอาค่อยๆ add ไป ถ้า add add เป็นชื่อเดียวกัน เดี๋ยวมันทำเป็น array ให้ในตัวนี้ แล้วตัวนี้เมื่อกี้เราทำการข้างบนที่มันยาวๆ มันเป็น verify ตัว token ตัวนี้เป็นตัวการ generate token นะ เราก็ใช้หลักการเหมือนเดิม ก็ใช้ key ใช้ key ใช้ issuer ใช้ audience ตรงนี้มันก็จะเหมือนกับ เจ ดับเบิลยู พี เจ ดับเบิลยู ที ดอท ไอ โอ แล้วก็ใช้ค่าพวกนี้ทั้งหมด แล้วก็ ใช้ตัวนี้ในการ sign ถ้าดู format มันจะคล้ายกันนะครับ อันนี้ข้อมูลถ้าว่าพวกเคลมต่างๆเนี่ยเราไปดูตัวนี้ได้ เคลมเนี่ยที่ add มาทั้งหมดมาใส่เป็น claim identity แล้วก็ใส่ expire date ที่วันหมดอายุ แล้วก็ใส่ audience issuer แล้วก็ signing credential ก็คือไอ้ตัว key เมื่อกี้เอามาใส่ไอ้ตัวนี้ก็จะได้ token descriptor มา token descriptor มาก็สร้าง token ก็ได้ตัวนี้ เอา token ไป write token ก็จะได้ string token มา มันจะดูซับซ้อนนิดหนึ่ง ไม่รู้ทำไมต้อง ลึกลับขนาดนี้ แต่ว่า ตัวนี้ก็ต้อง copy แปะเอานะฮะ อ่าหลังจากนั้นก็ result โอเค ผม return เป็น object user response นะฮะ เป็น ไอ ดี หนึ่ง นี่ก็ hard code user name ก็ hard code อันนี้ก็คือ token ที่เราสร้างขึ้นมา นี้เราก็จะสร้าง token แบบเดียวกับหน้า เจ ดับเบิลยู ที ดอท ไอ โอ ได้ เดี๋ยวผม เอ่อที่ reload ไปแล้วมั้งอ่า ก็ ไปหน้า Swagger เหมือนกัน โอเค ในหน้า Swagger เดี๋ยวเราทำการ login ก่อน login ถ้าเรา ใส่ user ผิด หรือ password ผิดแล้วกัน ดูก่อนว่าจะเป็นไง หนึ่ง สอง สาม สี่ execute response เป็น สี่ศูนย์หนึ่ง นะฮะ โอเค นั้น หนึ่ง สอง สาม คือรหัสผ่านที่ถูกต้อง execute อ่า สองร้อย เออ ได้ user ไอ ดี username token ขอ copy token นี้ไปใช้ก่อน นะครับ เสร็จแล้ว authorize ตรงนี้แปะมันลงมา authorize close อ่ะเดี๋ยวเราลองมา authent ดู เมื่อกี้ user เรา เป็น super นะฮะตัวนี้ เมื่อกี้ผมให้มี role เป็นเอ่อเป็นอะไรวะ เนี่ย role เป็น admin กับ dev ฉะนั้นมันควรจะต้องเข้าหน้า admin ได้ นะครับ หน้า admin อ่าหน้า admin เข้าได้ ต่อไปก็ dev หนึ่ง dev หนึ่งก็ ควรจะเข้าได้นะฮะ เนี่ยเป็น developer เข้าได้แล้ว นี่ผมไปเร็วๆนะ เพราะว่าเราลองมาหมดแล้ว คล้ายๆเดิม แล้วก็ dev สอง execute อ่า return เป็น administrator or developer โอเค เรียบร้อยแล้วฮะ อันนี้คือคร่าวๆกับการใช้งานตัว JWT บน .NET Minimal เอ พี ไอ นะครับ ตัวนี้สามารถดัดแปลงไปทำกับอย่างอื่นได้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะให้ดูว่าเราจะใช้ Microsoft Identity โดยการเอา username user จากตัวนี้ลงไปในเขาเรียก database จะทำยังไงนะครับ โอเคครับ จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ